สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ by ปลาแดกเฉลิมพลมาลาคำมื้อนี้สิมาเฮ็ดซุปบักหมี่ค่ะ โดยคุณแม่แดงนะคะ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เอาบักหมี่สุกมาตำนะคะตำให้แหลกค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นเข้าไปเลยค่ะ ใส่ตามความมักเลยค่ะ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คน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 ไปเลยค่ะ ต่อไปก็ใส่หอมแดงนะคะ กับข้าวคั่วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมของซุปบักหมี่ค่ะ ใส่ลงไปหลายๆเลยค่ะ พอคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่หอมเปรย์ลงไปเลยค่ะ อ่า ครบเครื่องอีหลีค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ต้องใส่ปลาแดกแซ่บเฉลิมพลมาลาคำค่ะ ปลาแดกแซ่บพาสเจอร์ไรส์สะอาดแน่นอน แห้งใส่หลายแห้งแซ่บค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ตามความมักนะคะ ซิมแน่นะคะ อ่า แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ อ่า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับซุปบักหมี่ค่ะ โดยคุณแม่แดงนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ปาดปาด อุ้ย เป็นตาแซ่บแห้ง ปาดติโถ เราก็ตักขึ้นจานหมดแล้วนะคะ พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ซุปบักหมี่ค่ะ นี่เบิ่งด้วยค่ะ นี่เนื้อเน้นๆเลยค่ะ อืม หอม หอมปลาแดกเฉลิมพล หอมบักหมี่ แล้วก็ใส่งานำนะคะ หอม หอมแห้งค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่งนะคะ อืม อืม แซ่บแซ่บค่ะ อืม มาค่ะ มาเด้อ มาเด้อ เมนูใหม่จากคุณแม่แดงค่ะ ซุปบักหมี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ อู้เผ็ดบักพริก อืม นี่เด้อค่ะ ซุปบักหมี่ จากปลาแดกแซ่บเฉลิมพลค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บจนหยดสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ